ครับตลอดช่วงสัปดาห์นี้นอกจากจะมีตัวแทนของรัฐบาลไปชี้แจงต่อปปช กับโครงการทุจริตรับจำนำข้าวแล้ว เก้า กับ สิบ เมษายนต้องติดตามนะครับกรมการค้าภายในกับความพยายามในการระบายข้าวค้างสต็อก แปดแสนตันครับเพื่อที่จะนำเงินไปจ่ายให้กับเกษตรกรในโครงการรับจำนำข้าวแต่มีปมประเด็นที่น่าสนใจครับว่าการเร่งระบายข้าวครั้งนี้ทำให้ราคาขายข้าวของประเทศไทยเนี่ยต่ำกว่าทุนแล้วก็เป็นการขายในราคาขาดทุนที่ตันละ หกพันห้าร้อย บาท ตรงนี้จะส่งผลกระทบต่อการนำเงินไปคืนเงินงบกลาง สองหมื่น ล้านบาทที่จะครบกำหนดในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้หรือไม่ เราจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้กับคุณที่คำพรศรีจันทร์ คุณที่คำพรครับการระบายข้าวครั้งนี้ของรัฐบาล เอาวันที่ เก้า กับวันที่ สิบ เนี่ยเขาจะใช้รูปแบบไหนฮะ
เอ่อเป็นการระบายผ่านตลาดล่วงหน้าสินค้าเกษตรนะฮะ
ครับ
และก็หลังจากนั้นก็เป็นการเปิดประมูลทั่วไปให้ ทางภาคเอกชนผู้ส่งออกเนี่ยมาเสนอราคา
ครับ
ซึ่งวิธีการ หลังนะฮะคือเปิดประมูลทั่วไปโดยที่ให้เอกชนผู้ส่งออกนำคำสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยนะฮะมาเสนอแล้วก็
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นการขายแบบวิธีปิดลับ คือใครมีออเดอร์ก็เข้ามายื่นซึ่งตรงนี้เนี่ย มีข้อสังเกตว่าก็จะทำให้ราคาข้าวเนี่ย ตกลงมาได้นะฮะ
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยทางภาคเอกชนหรือว่าในหลายๆภาคส่วนเนี่ยเขาก็บอกว่าควรที่จะยกเลิกวิธีการขายแบบนี้แต่ให้หันมาขายผ่านตลาดล่วงหน้าอย่างเดียวเพราะมีการประมูลแบบเปิดเผยนะฮะจะทำให้ราคาข้าวเนี่ยมันไม่ตกลงไปมาก
ครับ ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าราคาข้าวเนี่ยตกลงไปมากเพราะสาเหตุหลักๆก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยเร่งระบายข้าวออกมาก็ในขณะที่ข้าวนาปรังเนี่ยกำลังทยอยออกสู่ตลาดพอดีนะฮะ
ครับ ครับ
ประมาณ เจ็ดแปด ล้านตันนี่นะฮะ ในขณะที่รัฐบาลก็เร่งระบายข้าวก็ออกมาชนกันพอดีเพราะงั้นเนี่ยราคาก็เลย ร่วงลงไปมากนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ที่ ชาวนาขายได้จริงๆนะฮะราคาตลาดนี่ประกาศอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่านะฮะเจ็ดพันสองร้อย
ครับ
เจ็ดพันห้าร้อย อยู่แถวๆนี้นะฮะอันนี้ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ที่ขายได้จริงนะฮะ ข้าวชาวนานี่เขาเกี่ยวสด
ครับ
แล้วก็ขายเลยนะฮะก็ความชื้นตกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอความชื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขายอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย ห้าพันสี่ร้อยอยู่แถวๆนี้นะฮะ
ครับ ฮะ
ในขณะที่ ต้นทุนเนี่ยต้องยอมรับว่าโครงการจำนำของรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ผลักดันให้ต้นทุนค่าปุ๋ยค่ายาอะไรต่างๆก็ขึ้นไปตามราคาข้าวที่
ครับ ฮะ
รัฐบาลให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่นะฮะเพราะงั้นขึ้นไปมากต้นทุนก็อยู่ประมาณ หกพัน กว่าซึ่งตอนนี้เนี่ย ชาวนาเนี่ยน่าสงสารมากนะฮะ
ครับ ปัญหาคือว่ารัฐบาลเนี่ยรับซื้อไปที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่พอเวลาไปขายขายประมาณ
ครับ
หกพันห้าร้อย โอ้โหต่ำกว่าราคารับซื้อมากเลย
อ่ะอันนี้เหมือนอย่างที่พูดกันมาโดยตลอดนะว่าว่ารัฐบาลเนี่ยดั้มราคาขายนะฮะแล้วก็ขาดทุนเป็นเป็นจำนวนมากนะฮะที่ประเมินกันก็วงเงินขาดทุนนี้ก็อยู่
ครับ
สามสี่ แสนล้านนี่นะฮะจากโครงการทั้งโครงการใช้เงินไป
ครับ
หกเจ็ด แสนล้าน
ครับเป็นเพราะรัฐบาลเนี่ยจำใจขายขาดทุนต้องการอยากได้เงินมาให้กับเกษตรกรในโครงการรับจำนำข้าวไหมฮะ
ส่วนหนึ่งฮะแต่ว่าราคาตลาดมันไปไม่ได้ฮะเพราะว่าอย่างราคาตลาดโลกนี่เราเจอคู่แข่งอย่างเวียดนามอย่างอินเดียที่เขาก็มีข้าวแล้วก็พร้อมที่จะระบายออกสู่ตลาดแล้วก็ช่วงนี้เองนี่นะฮะข้าวเวียดนามก็กำลังทยอยออกสู่ตลาดอย่างเต็มที่เหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยก็พร้อมที่จะสู้ราคากับกับไทยนะฮะถึงแม้ว่า
ครับ
รัฐบาลดั้มราคาลงไปเท่าไหร่เขาก็พร้อมสู้เพราะว่าเวียดนามมีต้นทุนการผลิตข้าวที่ที่ต่ำกว่าไทยเยอะนะฮะ
ครับ
เขาผลิตได้สักประมาณแปดเก้าร้อยกิโลต่อต่อไร่นี่นะฮะแต่ว่าของไทยนี่อยู่
ฮะ
สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยนี่นะฮะเพราะงั้นเนี่ยต้นทุนต่างกันเยอะเพราะงั้นเขาพร้อมที่จะดั้มราคาสู้กับไทยอยู่แล้ว
ครับพอเราขายแบบขาดทุนจะส่งผลกระทบต่อการนำเงินมาคืนงบกลางไหมฮะสองหมื่นล้านที่อนุมัติไปก่อนหน้านี้
เอ่อ เอ่อเข้าใจว่าล็อตนี้นะฮะไม่ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาของเดือนมีนาคมนี้นะฮะ
ครับ
ขายได้เยอะนะรัฐบาลจะเห็นก่อนหน้านี้มีเทขายข้าวออกมาตลอดแล้วก็มีเอกชนเข้าไปประมูลออกมาตลอดเอ่อ
ครับ ฮะ
น่าจะได้เงินสักประมาณ หมื่นล้านนะฮะสำหรับเดือนมีนาแล้วก็เก็บ
ครับ
เล็กผสมน้อยก่อนหน้านี้ก็ก็น่าจะได้คืน สองหมื่นล้านเนี่ย
ครับ
ภายในสามสิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหา
น่าจะทันอยู่
ครับ
นะฮะพอทันแล้วเนี่ยจะนำเงินทั้งหมดไปจ่ายให้เกษตรกรได้ทันไหมครับเพราะว่าตอนนี้ยังเหลืออีกหลายจังหวัดเลยที่ยังไม่ได้เงินจากโครงการรับจำนำข้าว
การคืนเงินนี่นะฮะก็ยังเป็นปัญหาอยู่มากเพราะว่า
ครับ
ถึงแม้ว่าได้งบกลางออกมาแล้วก็หมุนใช้แต่ว่าที่ขายข้าวออกไปก็ต้องนำไปคืนงบกลาง สองหมื่นล้านเพราะงั้นเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยคืนเงินไปให้กับเกษตรกรชาวนาเนี่ยในโครงการนะฮะแสนกว่าล้านนี่ไป เก้าหมื่นล้านแล้วฮะ
ครับ
ที่ที่ได้ไปนะครับแต่จากจากโครงการทั้งหมดเนี่ยแสนกว่าล้านนะฮะ
ครับ
ก็ยังค้างอยู่ประมาณสักเจ็ดแปดหมื่นล้านนี่นะฮะ
ครับเจ็ดแปดหมื่นล้านรัฐบาลจะเป็นจะต้องใช้วิธีการระบายข้าว
ก็ก็ต้องทำอย่างนี้ฮะแต่ว่า
แบบขาดทุนไปเรื่อยๆ
ครับแต่ว่า ช่วงนี้เนี่ยอย่าอย่าเพิ่งไปรีบเร่งรีบขายเพื่อแข่งกับข้าวนาปลังที่ออกสู่ตลาดมากเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยราคาจะยิ่งตกต่ำลงไปอีกซึ่ง
ครับ ครับ
สองสามเดือนนี้นะฮะเรียกว่าเป็นทิศทางของราคาขาลงอย่างแท้จริงนะฮะ
ฮะ ตรงนี้เวลาเราไปเร่งระบายข้าวเนี่ยส่งผลทำให้ราคาข้าวไทยต่ำกว่าเวียดนามและอินเดีย
ครับ
จะส่งผลกระทบในระยะยาวด้วยไหมฮะ
ระยะยาวแน่นอนนะเพราะว่าราคาก็ก็จะยืนอยู่แบบนี้ฮะเพราะว่า สต็อกเรายังยังมีอยู่มากนะฮะสิบหกจุดเจ็ด
ครับ
ล้านตันข้าวสารที่ค้างอยู่อยู่ในคลังตอนนี้นะฮะอยู่ใน
ครับ
สต็อกของรัฐบาลที่เก็บรักษาอยู่ตอนนี้เพราะงั้นเนี่ย ทั้งผู้นำเข้าทั้งโบรกเกอร์ผู้ซื้อผู้ขายทุกคนรู้หมดว่า
ครับ
รัฐบาลไทยเนี่ยแบกสต็อกถึงสิบหกล้านตันนะฮะเพราะงั้นเนี่ยถึงวันใดวันหนึ่งก็ต้องเก็บไม่ไหว
ครับ ครับ
นะฮะก็ต้องระบายออกมาอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยเขาก็รอที่จะ ช้อนซื้อเรียกว่า ซื้อของถูก
ครับ
ครับ
คือตอนนี้สิบหกล้านตันก็ยังระบายออกไม่หมด
ทยอยทยอยออก
ทยอยระบายออก
ได้ทีละสองแสนตันสามแสนตันบ้างอย่างอย่างที่ขายกันอยู่นี่นะ
ครับ อืมคราวนี้ก็เป็นโอกาสของพ่อค้าที่จะมาตัดราคา
ครับ อ๋อแน่นอนนะพ่อค้านี่สบช่องเลยเรียกว่าฉวยโอกาสเลยเพราะว่าเป็นราคาขาลงคือตลาดเขาเก็งกันอยู่แล้วว่า รัฐบาลไทยเนี่ยถึงวันใดวันหนึ่งเนี่ยต้องระบายข้าวออกมาซึ่งซึ่ง
ครับ
อันนี้คือคือผลพวงจากนโยบายที่ที่มองกันว่าเป็นเป็นนโยบายที่ค่อนข้างผิดพลาดนะที่ว่าเราซื้อข้าวไปเก็บไว้เฉยๆแล้วก็เสียค่าเก็บรักษาเป็นจำนวนมากแล้วก็ค่อยเทข้าวมาสู่ตลาดรวดเดียวอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แน่นอนนะทำให้ทำให้ราคาเนี่ยเป็นขาลงแน่นอน
ครับดูข้าวค้างสต็อกสิบหกล้านตัน
ครับ
กับภาวะรัฐบาลที่เป็นรักษาการแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจะสามารถบริหารจัดการข้าวสิบหกล้านตันนี้ได้ไหมฮะ
อันนี้คือคือปัญหาใหญ่ฮะเขาว่าว่าการระบายเองก็ก็มีข้อจำกัดอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะจะขาย จี ทู จี ก็ก็ทำได้ไม่เต็มที่ผูกพันได้แค่ ถึงวาระที่รัฐบาลคาดว่าจะจะยังคงอยู่ไม่มิเช่นนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องของของการผูกพันต่อรัฐบาลใหม่ถ้าเกิดว่าคุณไปขายเยอะๆแล้วก็ส่งมอบเป็นระยะยาวสองปีสามปีนี่นะฮะ
ครับ เอานะวันนี้ จี ทู จี จะยังเกิดขึ้นไหมฮะ
เอ่ออาจจะมีบ้างฮะบางประเทศที่ที่พอตกลงกันได้นะฮะแต่ว่าใช้ วิธีการที่เรียกว่าส่งมอบในระยะสั้นที่สุดนะฮะเช่นตอนนี้กำลังไปเจรจากับอิรักแล้วก็ไปเจรจากับแอฟริกาบางประเทศนะฮะเพื่อเพื่อทยอยขายข้าวออกไปครับ
ครับ ไทยเสียแชมป์อันดับหนึ่งกับการระบายข้าวกับการขายข้าว
ครับ
ทั้งที่ข้าวเราก็คุณภาพดีที่สุด
ฮะปีนี้ มีโอกาสที่จะขยับอันดับขึ้นมานะฮะเป็นอันดับสองจากปีก่อนเนี่ยตกไปเป็นอันดับสามแต่ว่าแน่นอนนะอินเดียเนี่ยก็ยังระบายข้าวออกมาอย่างต่อเนื่องก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งต่อไปแต่ว่า
ครับ ครับ
ในส่วนที่การแข่งขันกับเวียดนามเนี่ย ถ้าดูจากศักยภาพการระบายในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาของผู้ส่งออกไทยและก็รัฐบาลนี่นะฮะ
ครับ
ก็มีโอกาสที่ไทยจะขยับขึ้นเป็นอันดับสองได้โดยที่ ส่งออกได้สักประมาณ แปดจุดห้า ล้านตันเมื่อ
ครับ
สิ้นปีนี้นะ
กับปัญหาที่ค้างอยู่ในปปชเนี่ยส่งผลต่อการขายข้าวเราที่เกิดขึ้นในขณะนี้ไหมฮะ
แน่นอนนะเพราะว่ารัฐบาลปัจจุบันนี่นะเป็นรัฐบาลรักษาการนะฮะอำนาจเต็มก็ไม่มีนะเพราะงั้นเนี่ยจะไปขายใครก็ก็ยังหวั่นวิตกอยู่
ครับ
<laughs> เอ๊ะจะผิดในเรื่องของ จี ทู จี หรือเปล่าทำถูกต้องหรือเปล่าเพราะงั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันมัน
ครับ
ถ้ามีรัฐบาล เร็วๆนะฮะที่มีอำนาจเต็มเนี่ยก็ก็จะเป็นผลดีต่อต่อการ บริหารนโยบายข้าวและก็
ครับ
ที่สำคัญนะฮะก็คือต้นทุนของชาวนาเนี่ย ที่ที่สูงขึ้นอย่างนี้แล้วก็ราคาที่ตกลงมามากเนี่ยถ้ามีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มเนี่ยก็สามารถเข้าไปช่วยอนุมัติเงินงบประมาณต่างๆในเรื่องของช่วยปัจจัยการผลิตได้เช่นค่าปุ๋ยเช่น ค่าปัจจัยการผลิตต่างๆนี่นะฮะ
ครับ
ถ้าเข้าไปช่วยตรงนี้ได้เนี่ยก็จะบรรเทาทุกข์ให้กับชาวนาได้แต่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
คุณบัญชาจะเอาเงินมาสัก หกเจ็ดพันล้านเพื่อช่วยเหลือนาปลังตรงนี้เนี่ยทำไม่ได้เลยนะ
ครับดูเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสของชาวนาออกมาเรียกร้องโครงการรับจำนำข้าวดูแผ่วลงเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยได้รับเงินไปแล้วไหมฮะ
ทยอยทยอยได้บางส่วนนะแต่ว่า
ทยอยได้บางส่วน
เขาคงเห็นว่าคือเรียกร้องไปก็ก็รัฐบาลไม่มีอำนาจเต็มนะฮะเรียกร้องไปก็ก็ก็ยังคงยากอยู่ดีที่ที่จะได้เงิน
ครับ
มีข้อความบางส่วนจากเครือข่ายชาวนานะฮะเขาบอกว่า
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะเอาข้าวมาขายพวกกระทรวงพวกราชการต่างๆแล้วก็ถ้ายังคงค้างหนี้ชาวนาอยู่อีกต่อไปเนี่ยนะเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยต้องออกไป
ครับ ครับ นี่ก็เป็นภาพรวมของปมปัญหากับโครงการรับจำนำข้าวนะครับเอานะวันนี้รัฐบาลเองก็ยังมีความพยายามที่จะระบายข้าวเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายให้กับเกษตรกรที่รอเงินจากรัฐบาลอยู่แต่ปัญหาที่เกิดขึ้น สิบหก ล้านตันนี้ครับรัฐบาลจะทำอย่างไรโดยเฉพาะในภาวะรักษาการแบบนี้บ้านเราก็จะส่งผลกระทบทำให้เราเสียแชมป์ของการส่งออกข้าวด้วยครับ